สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้มีเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเบตง2รูปไข่มาให้ชมครับ ปี 2537 วัดช้างให้นะครับ ลักษณะเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดแบบนี้ ด้านหลังเป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดชัดๆแบบนี้ ด้านล่างตอกโค้ดนะชัดๆแบบนี้นะครับ ขอบข้างจะมีลักษณะการตัดฉีกแบบนี้ รุ่นนี้มี 3 เนื้อนะครับ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดงครับ แบบนี้สภาพสวยๆผมรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ